โอ้จริงๆแล้วตอนนี้ตามตามความเชื่อ บางคนเนี่ยนะผมไม่รู้ว่าเอาความเชื่อมาจากไหนชินบัญชรสวดไม่ได้เลยนะ
เออใช่เนี่ยเขาถามบอกสูงไปไม่น่าสวดอ่ะ
อ๋อ สูงไปห้ามสวดชินบัญชรเดี๋ยวผีกลัวอ้าว
อ่า
มันคนละเรื่องกันครับอยู่ที่เจตนานะครับผมตรงนี้เพราะว่าคาถาทุกบทดีหมด นะ การสวดมนต์ถือว่าเป็นการเข้าเฝ้าพระพุทธองค์นะ นะครับและเป็นการภาวนาทำสมาธิอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นอยู่ที่เจตนา ไม่มีบทสวดไหนที่ที่รุนแรงห้ามสวด
ห้ามสวดไม่อ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนสวดมนต์เนี่ยมนตาอักขระต่างๆเนี่ยถามว่ามีผลกระทบต่อโลกของภูตผีปีศาจไหม
อืม
นะครับมีบางบทมีแต่ก่อนที่จะสวดมนต์เนี่ย ผมจะเน้นย้ำเสมอเลยว่าเราต้องใช้ของเย็นของเย็นก็คือศีล อาราธนาศีลเนาะพี่ท็อปเนาะเวลาเราสวดมนต์มะยังพันเตวิสุงวิสุงเราต้องบริสุทธิ์
ครับ
เราถึงจะจริงใจเข้าไปกับสิ่งเหล่านั้นและที่สำคัญการสวดมนต์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเจริญเมตตา นะครับ
แผ่
ทำเมตตาแผ่เมตตาออกไปอันดับแรกคือแผ่เมตตาให้กับตัวเองก่อน
แผ่เมตตาค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายเมื่อเรามีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาครบถ้วนแล้วนะครับเราจึงอุทิศบุญกุศล
อุทิศ ครับ
นะครับ
อืม
กรวดน้ำ